มิยู ยามาชิตะ ซิวแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิต ผงาดแชมป์ AIG Women's Open 2025 ท่ามกลางลมแรงที่ Royal Porthcawl Golf Club ทางตอนใต้ของเวลส์ มิยู ยามาชิตะ โปรสาวหน้าใหม่จากญี่ปุ่น โชว์ความนิ่งเกินวัย หยิบแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิต พร้อมสร้างชื่อเป็นแชมป์ AIG Women's Open 2025 ด้วยสกอร์รวม 11 อันเดอร์พาร์ เฉือนชาลีฮอลและมินามิคัตสึไป 2 สโตรก คว้าโทรฟี่ใบใหญ่ในศึกเมเจอร์สุดท้ายของปีไปครองอย่างยิ่งใหญ่ มิยู ยามาชิตะ เริ่มรอบสุดท้ายด้วยความมั่นคง ก่อนจะเร่งเครื่องด้วย 3 เบอร์ดี้รวดในหลุม 4 8 และ 9 ขยับขึ้นไปที่ 12 อันเดอร์พาร์ กลายเป็นผู้นำเดี่ยวที่ไม่มีใครตามทัน แม้ชาลีฮอลจะไล่มาเหลือช่องว่างแค่ 1 สโตรก หลังทำเบอร์ดี้ในหลุม 12 และ 14 แต่กลับพลาดทำโบกี้ใน 2 หลุมถัดมาคือ 16 และ 17 ส่งให้มิยู ยามาชิตะได้เปรียบเต็มตัวในช่วง 3 หลุมสุดท้าย แม้จะเสียโบกี้หลุม 17 แต่มิยู ยามาชิตะยังรักษาความเยือกเย็นไว้ได้ และจบที่พาร์ในหลุม 18 คว้าแชมป์ไปครอง พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟญี่ปุ่นคนที่ 4 ที่คว้าแชมป์เมเจอร์ใน 2 ฤดูกาล ด้านนักกอล์ฟสาวไทยที่ผลงานดีที่สุดในรอบนี้เป็นทางด้านเมียวปาจรีอนันต์นฤการที่สกอร์รวม 2 อันเดอร์พาร์จบอันดับ 13 ร่วม เมเอริยาจุฑานุกาลจบที่สกอร์รวมอีเวนพาร์รั้งอันดับ 23 ร่วม และจีโน่ทิติกุลจบที่สกอร์รวม 1 โอเวอร์พาร์รั้งอันดับ 30 ร่วม